ผมก้องคงพลกนกศิลป์ครับผม ขับรถให้เถ้าแก่ครับผมขับแมคโครครับเติมทรายใส่รถเวลาทรายแบบน้ำหนักขาดหรือเกินครับคอยตักเข้าตักออกนี้ครับ งาน อันดับหนึ่งเลยก็คือหาพื้นที่ที่มีดินปนทราย 60 หรือ 50% นี้ครับแล้วเราจะทำแหล่งน้ำเพื่อที่จะล้างทรายเตรียมอุปกรณ์ล้างทรายเราจะมีแมคโครที่ปากบ่อคอยซาวทรายหรือกวนไม่ให้มีสิ่งสกปรกมาปนนะครับผมสุดท้ายนะครับแมคโครจะซาวทรายขึ้นมากองแล้วจะตากให้หมาดหรือให้แห้งนี้ครับเพื่อเตรียมการนำขนส่งไปขายตามพื้นที่ต่างๆได้ครับผม ใช้รถมา 4-5 ปีแล้วครับผมตอนแรกแกก็ยังเช่ารถเจ้าอื่นมาทำแต่แกอยากมีรถเป็นของตัวเองอย่างนี้ครับคือเริ่มจากมีคันเดียวหลังจากนั้นมาแกก็ต่อยอดธุรกิจหรือว่าลงทุนซื้อแมคโครนะครับ Kobelco เดี๋ยวนี้มี 12 คันแล้วก็คือแบบว่าเฮียแกเขาถูกใจ Kobelco ครับ ภายในรถนะครับเวลาเราขับนานๆนะครับนั่งสบายเบาะนิ่มครับผมไม่เมื่อยครับวิสัยทัศน์ดีเยี่ยมครับไม่อับสายตาการใช้งานทนทานแข็งแรงครับผม control เบาที่สำคัญนะครับประหยัดน้ำมันนะครับใช้ทั้งวันพรุ่งนี้ก็ยังเหลือใช้อีกครับผม การบริการหลังการขายนะครับของอริยะนะครับรวดเร็วทันใจครบชั่วโมงในการใช้งานปุ๊บจะมีนายช่างหรือพนักงานมาคอยช่วยดูแลนะครับบางทีเราไม่ต้องโทรตามเขาอาจจะมาก่อนกำหนดก็ได้ครับ ถ้าจะให้ผมแนะนำนะครับผมแนะนำรถขุด Kobelco นะครับรับรองไม่มีผิดหวังครับผม